สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงบ่าย ดับแม่สาวค่ะท่านผู้ชมเอาดับแม่สาวมาฝาก เขาเจ้าถามหากันอยู่เนาะงวดก่อนจักดับ ถูกบ่ ว่ามันมี7887นี่ดับบ่อยู่สองงวดแล้วปี นี้สองเที่ยแล้วต่อไปคือสิบ่ผิดอีกเพิ่นบอกว่า ผิดปีละสองครั้งเนาะค่ะเนาะ เอาเป็น แนวทางในการเสี่ยงซื้อ เลข4ทิศบนล่างเนาะค่ะเลข4ทิศ บน ล่างเจ๊แดงก็เฮ็ดไว้แล้วเชิญติดตามรับชมสันลาเนาะ <laughs> ล่างบน เชิญรับชมสันลา บอกภาษาเล่นกันนะ อ่ะ เล่นบ้างจริงจังบ้างอย่าเครียดค่ะมาลงของเจ๊แดง ตลกไปนำ เจ้าจะเล่นไรเจ๊แดงติ บ่จริงจังคือพหัสเด้ค่ะ <coughs> พหัสเพิ่นจริงจังคักเด้ เทสเสียงแล้วเทสเสียงอีกสิบอกความลับท่านผู้ชม พหัสเพิ่นทำงานนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทั้งซองเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบ่เอาเพิ่นสิสวัสดีครับ เพิ่นสิว่าสวัสดี FC ทั้งช่องอีหยังนี่ล่ะเพิ่นเทศแล้วเทศอีก คือบ่เว้าเที่ยต้องให้มันได้เป๊ะเป๊ะความเว้าของเพิ่นน่ะนะ เมียก็ว่าหู พุ่นน่ะแม่ก็ว่าพุ่น <laughs> สวัสดีครับ FC ทั้งช่อง สวัสดีครับ FC ทั้งช่องสวัสดีครับ FC ทั้งจนมันเสียงเพิ่นได้พุ่นน่ะเพิ่นจังสิอันนั้นเทศแล้วเทศอีกโอ้ยแต่ว่าเจ๊แดงนี่เอา สวัสดีแล้วสวัสดีนี่สิมาอารมณ์ใดสิมาอารมณ์ ใจบ่ดีก็สวัสดีอารมณ์ใจดีก็สิสวัสดี แล้วแล้วเลยนะบ่มีเทสเลยค่ะเนาะ ไม่มีเทสธรรมชาติไปเลย เนาะ ยามใดอารมณ์ดีก็สิเป็นแนวนึงยามใดบ่อารมณ์ดีก็สิเป็นแนวนึงซั่นแหล้ว พหัสนี่บ่ได้เนาะต้องเป๊ะเป๊ะเนาะ สวัสดี FC ทั้งช่องบ่ได้สวัสดี FC ทั้งช่องโอ้ยกว่าเพิ่นสิได้น่ะนะยากยากพหัสนั่นนะ ต้องให้ได้ระดับเนาะจริงจัง ต้องให้ได้เอ้าเจ๊แดงกับพาไปเบิ่งตัวเลข กันมาเว้าเรื่องการทำงานของแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะผู้หนึ่งสิกันสิกองสิเทศแล้วเทศอีกคือพวกแสดงหนังคือพวกดารานี่ล่ะคำเว้าเพิ่นก็ต้อง สลับสลวยพหัสนี่ระดับใดอยู่คงที่เนาะแต่ของเจ๊แดงนี่ยามอารมณ์ดีก็สิเว้านะยามอารมณ์บ่ดีก็สิเว้าให้ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะวันเอาเบิ่งเลขสี่ทิศเจ๊แดงก่อนนะคะเนาะดูเลขสี่ทิศสูตรนี้คือสูตรแม่สาวเหรอคือเพิ่นสอนเจ๊แดงมาเนาะก็ข้างบนนี่9กับ0 9กับ0อันเก้านี่ถือย่างละอันเนาะค่ะเนาะปกติมันจะถูกทั้งสองนะคะ ต้องให้ถูกทั้งสองถึงจะถูก แต่มันมาอันบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งอย่างสินะก็ถือว่าบ่ถูกเนาะแต่ว่ามันก็ถูกอยู่เด้สำหรับคนที่เซียนอื่นก็เจ้าให้มาเลขสี่ทิศเนี่ยถูกตัวเดียวก็เจ้าก็ถือว่าถูกค่ะ ต้องมี9ต้องมี0ต้องมี2ต้องมี3ต้องมีนะต้องมี4ตัวนี้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่แจ้งที่แดงว่าต้องเอา2ตัวมันยังสิถูกจังสิเข้าเนาะแล้วก็ข้างล่าง8กับ9 1กับ2ต้องให้มีนะคะเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงสิพามาเฮ็ดสูตรเจ๊แดงเฮ็ดไว้และดะเดี๋ยวคัดลอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะจะมาไหมออกจะมืดๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงจะให้เบิ่งชัดๆดับบนกระดับอยู่แล้วเนาะค่ะ8กับ7นี่ดับอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาดับตัวนี้ค่ะ ดับตัว58นะคะ แล้วก็ดับ49บนนะคะ49บน94 4994ค่ะ ดับ4994 30 03ทำยังไงจะไม่ให้ผิดเดจำไว้เด้อค่ะบ่แคปหน้าจอกะนั่น21 12แล้วก็อะไรล่ะ03เก่าแล้ว94เก่าแล้ว58อ๋อ58ก็มี85อยู่นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ76ค่ะ เอาสิเข้าบ่ข้างบน4994ดับไปแล้วนะคะ ดับไปแล้วนะคะ4994 2112 3003 85 58 76 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวค่ะ เพราะฉะนั้น 92 ก็ซื้อได้นะคะ 92 ถ้าจะซื้อบนน่ะซื้อได้ จับคู่ไปเลย 92 นะ ถ้าถูกตัวเดียวถือว่าไม่ถูก แล้วก็ 90 จับไปได้เลย แล้วก็ 20 จับไปได้เลย แต่ว่า 903 ดับเนาะค่ะเนาะ 93 บ่ดับ 93 ได้ แล้วก็ 32 ได้ บ่เอา 32 ออกบ่อยแล้วเนาะค่ะ ออกบ่อยแล้ว แต่ว่ามันออกล่างนะก็มาออกบนได้ คืองวดที่แล้ว เอามาเอาตัวใหม่ จังมาวิเคราะห์กันใหม่ค่ะ 36 ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ดับซะมันซะ แล้วก็ 65 แล้วก็ 47 74 29 92 01 10 83 38 ค่ะ ที่นี่แคปหน้าจอเด้อค่ะ มือ3นิ้วรูดค่ะท่านผู้ชม มือ3นิ้วรูดนะคะ มือ3นิ้วรูด รูดจังสิไหมรูดโทรศัพท์ปื๊ดจังสิ มันก็จะจัดเก็บให้อยู่ในอัลบั้ม ทีนี้มาจับคู่ล่างนะคะ จับคู่ล่างได้ 81 ก็จับได้นะคะ 82 ก็จับได้เนาะ เพราะว่ามันดับ2เก่า 89 ก็จับได้เนาะ จับได้ค่ะ ฝั่งนี้จับ 92 92 ดับล่างอาจจะมาบนได้ 93 จับได้ 90 92 93 มายากเนาะ จับไป 20 ไป 93 อีกตัวหนึ่ง 93 อีกตัวหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็จับ 81 82 89 81 1 89 82 เนาะ ของเจ๊แดงคือว่าจับจังซั่นคือไปจับ 20 อันนี้จับได้ 19 ได้เนาะ 19 ก็จับได้นะคะ 19 นะ อันนี้ก็จับ 93 ได้สิไปเอาใส่แล้วฮะ 93 93 จับได้ จับไว้ข้างบนเลยค่ะ เอาดับ เบิ่งกันชัดๆว่ากันตรงๆ ดับสิอ่านให้ฟังค่ะท่านผู้ชม ดับกับบนก็มี 87 มี 58 4 49 94 ดับบนนะคะ 03 30 ดับบน 21 12 ดับบน 85 58 ดับบน 76 ดับบนค่ะนะคะ ดับบนนะคะ 94 49 03 30 12 21 85 58 แล้วก็ 87 แล้วก็ 76 ดับบนนะคะ ดับล่าง 36 65 ค่ะ 36 นี่ดับล่างเพราะว่าออกไปแล้ว 36 แล้วก็ 65 นะคะ 47 74 29 92 01 10 83 38 ค่ะ คือดับล่างนะคะ ดับล่างแคปหน้าจอไว้ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ ทุกตัวทุกตนทุกคนทุกอาจารย์ล้วนให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลข้างล่างคือว่ามีศูนย์จะไปใส่ผุนบ่ข้างบนคือมีศูนย์น่ะเนาะข้างบนก็มี20เนาะหรือสิติดอะข้างบนติดเก้าเก้านี่ติดทั้งสองเลยค่ะเก้ามาทั้งสองสองกับมาทั้งสองเอ้า92 9กับ2มาค่ะงวดเหนียวหาตัวจับใส่ก็เลี้ยวกันค่ะ ถ้าจะมาด้วยกันเนี่ย82ก็สวยนะ92ก็สวยท่านผู้ชมเป็นแนวทางเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรกันในหน้าจอยังบ่ทันขายครีมอยู่ 1,200 บาทลดราคาถึงวันที่ 15 นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็กแล้วก็บำรุงสายตาถึงวันที่ 15 นี้เท่านั้น เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ สั่งกันเข้ามาได้ 092-889-2568 เจ๊แดงขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ